นางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมคณะลงพื้นที่เยี่ยมชม พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีอำเภอเมืองพิษณุโลก ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมมรดกภูมิปัญญา ศิลปหัตถกรรม และวิถีชีวิตชาวสองแคว โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ร่วมรำชุดมังคละเภรีศรีสองแคว ร่วมกับนางรำที่มาต้อนรับ สร้างบรรยากาศคึกคักเป็นกันเองสำหรับพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2526 โดยร้อยตรีทวีบูรณเขต ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ประจำปี 2566 ถือเป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญที่เก็บรวบรวมผลงานศิลปะพื้นบ้านและของเก่าอันทรงคุณค่า สะท้อนรากเหง้าและภูมิปัญญาของคนพิษณุโลกอย่างลึกซึ้ง นางสาวซาบิดากล่าวว่าพิพิธภัณฑ์จ่าทวีเป็นตัวอย่างของการนำศิลปะวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนของชุมชน และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นใหม่ ร่วมสืบสานศิลปะและวัฒนธรรมไทย ถือเป็นความภาคภูมิใจของชาวพิษณุโลกที่ได้รักษามรดกอันทรงคุณค่าไว้ให้คนรุ่นหลังต่อไป